ผมชื่อนายแพทย์ธีระอายุ ยี่สิบแปด ปีเพิ่งจบแพทยศาสตร์มาได้ไม่นานด้วยความที่อยากสั่งสมประสบการณ์และช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่ห่างไกลผมจึงตัดสินใจสมัครโครงการแพทย์อาสาไปประจำที่โรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดตากติดชายแดนไทย พม่า วันแรกที่มาถึงโรงพยาบาลผมรู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้นมากแม้ว่าสภาพโรงพยาบาลจะดูเก่าและทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแต่ผมก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่พยาบาลอาวุโสประจำโรงพยาบาลคุณป้าสมศรีพาผมเดินชมรอบๆและแนะนำให้รู้จักกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆขณะที่เดินผ่านตึกผู้ป่วยในผมสังเกตเห็นว่ามีเตียงหนึ่งที่ถูกปิดม่านมิดชิดไม่เหมือนเตียงอื่นๆคุณป้าครับทำไมเตียงนั้นถึงปิดม่านแน่นขนาดนั้นล่ะครับ ผมถามด้วยความสงสัย คุณป้าสมศรีชะงักเล็กน้อยก่อนจะตอบเสียงเบาอ๋อนั่นน่าเหรอคะคนไข้ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ แม้จะรู้สึกแปลกๆแต่ผมก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรต่อเพราะคิดว่าคงเป็นเรื่องปกติของโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก คืนนั้นผมอยู่เวรดึกมีคนไข้เข้ามารับการรักษาไม่มากนักส่วนใหญ่เป็นอาการไม่รุนแรงเช่นไข้หวัดท้องเสียจนกระทั่งเวลาประมาณตีสองมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งวิ่งเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินด้วยสีหน้าตื่นตระหนก หมอครับช่วยผมด้วยเขาตะโกนพลางกอดอกแน่นมันเจ็บ มันเจ็บมาก ผมรีบเข้าไปดูอาการทันทีใจเย็นใจเย็นนะครับเจ็บตรงไหนครับ ชายคนนั้นค่อยๆแบมือออกเผยให้เห็นรอยแผลเป็นรูปใบไม้ขนาดใหญ่บนหน้าอกด้านซ้ายแผลนั้นมีสีแดงก่ำและดูเหมือนจะเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมถามพลางเริ่มทำแผลให้ ผมผมไม่รู้ครับหมอชายคนนั้นตอบเสียงสั่นผมแค่นอนหลับอยู่ในบ้านแล้วก็รู้สึกเจ็บขึ้นมา พอตื่นมาก็เห็นแผลนี้แล้วครับ ผมขมวดคิ้วรู้สึกสับสนกับคำอธิบายของเขาแต่ก็พยายามรักษาอย่างดีที่สุดหลังจากทำแผลเสร็จผมแนะนำให้เขานอนพักที่โรงพยาบาลสักคืนเพื่อสังเกตอาการ ขณะที่ผมกำลังจะพาเขาไปที่ตึกผู้ป่วยในจู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาจากทางเดินอย่าพาเขาไปอย่าพาเขาไป ผมหันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นใครมีเพียงความมืดและความเงียบเท่านั้น มีอะไรหรือเปล่าครับคุณหมอคนไข้ถามด้วยความสงสัย ผมส่ายหน้าไม่มีอะไรครับผมแค่คิดว่าได้ยินอะไรบางอย่างคงเป็นเสียงลมมั้งครับ แต่ในใจลึกๆผมรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เสียงลมมันคือเสียงกระซิบที่ชัดเจนและดูเหมือนจะพยายามเตือนอะไรบางอย่าง เมื่อพาคนไข้ไปถึงตึกผู้ป่วยในผมตัดสินใจให้เขานอนที่เตียงใกล้ๆกับเตียงที่ปิดม่านมิดชิดเพราะเป็นเตียงเดียวที่ว่างในตอนนั้นขณะที่กำลังจัดการเรื่องเอกสารผมรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองมาจากหลังม่านแต่เมื่อหันไปมองทุกอย่างก็เงียบสนิท คืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าผมพยายามทำงานต่อไปแต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงวงเวียนอยู่ในใจเสียงกระซิบนั้นแผลประหลาดบนตัวคนไข้และความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับเตียงที่ปิดม่านทุกอย่างดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างน่าพิศวง เช้าวันรุ่งขึ้นผมรีบไปดูอาการของคนไข้ทันทีที่มาถึงโรงพยาบาลแต่สิ่งที่พบทำให้ผมต้องตกตะลึงเตียงว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของคนไข้เลยผมรีบถามพยาบาลเวรดึกว่าเกิดอะไรขึ้น คนไข้หายไปไหนครับผมถามอย่างร้อนรน พยาบาลมองผมด้วยสีหน้างุนงงคนไข้ไหนคะคุณหมอเมื่อคืนไม่มีคนไข้รับเข้านอนที่ตึกนี้เลยนะคะ ผมยืนนิ่งด้วยความสับสนทำไมพยาบาลถึงจำคนไข้คนนั้นไม่ได้ ผมแน่ใจว่าเมื่อคืนผมพาเขามานอนที่นี่จริงๆขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นจู่ๆผมก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านหลังพร้อมกับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ระวังอย่าไว้ใจใคร ผมหันขวับไปมองทันทีแต่ก็ไม่เห็นใครมีเพียงม่านสีขาวของเตียงที่ปิดสนิทเท่านั้น ที่ขยับไหวเล็กน้อยราวกับมีใครบางคนเพิ่งเดินผ่านไป นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวประหลาดที่ผมต้องเผชิญในโรงพยาบาลชุมชนแห่งนี้ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแต่ผมรู้ดีว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปริศนาที่รอการไขกุญแจและผมจะต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม หลังจากเหตุการณ์ประหลาดในคืนนั้นผมพยายามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคนไข้ปริศนาและเตียงที่ปิดม่านมิดชิดแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครในโรงพยาบาลจะรู้เรื่องนี้เลยหรือถ้ารู้ก็ไม่มีใครยอมพูดถึงมัน วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังตรวจคนไข้อยู่ที่ห้องตรวจมีชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาเขาดูผอมแห้งและมีรอยสักประหลาดที่แขนข้างซ้าย หมอครับเขาเอ่ยเสียงแหบพร่าผมมาขอยาแก้ปวดครับมันปวดมากเหลือเกิน ผมพยักหน้ารับและเริ่มซักประวัติลุงปวดตรงไหนครับ ชายชราชี้ไปที่หน้าอกด้านซ้ายตำแหน่งเดียวกับที่คนไข้ปริศนาคนนั้นมีแผลเป็นรูปใบไม้ผมรู้สึกใจเต้นแรงขึ้นมาทันที ลุงครับขอผมดูหน่อยได้ไหมครับผมถามอย่างระมัดระวัง ชายชราลังเลเล็กน้อยแต่ในที่สุดก็ยอมถอดเสื้อออกสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมต้องกลั้นหายใจบนหน้าอกของเขามีรอยแผลเป็นรูปใบไม้เหมือนกับคนไข้คนนั้นไม่มีผิด ลุงครับแผลนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมถามอย่างตื่นเต้น ชายชรามองซ้ายมองขวาอย่างหวาดระแวงก่อนจะกระซิบเบาๆหมออย่าถามเลยครับ มันอันตรายถ้าหมออยากรู้จริงๆให้ไปที่ป่าชายแดนตอนกลางคืนหมอจะเจอคำตอบเอง ผมกำลังจะถามต่อแต่จู่ๆชายชราก็ลุกพรวดขึ้นและวิ่งออกจากห้องตรวจไปทิ้งให้ผมนั่งงุนงงอยู่คนเดียว คืนนั้นผมตัดสินใจทำตามคำแนะนำของชายชราผมขับรถออกไปยังป่าชายแดนที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนักเมื่อมาถึงผมจอดรถไว้ริมทางและเดินเข้าไปในป่าด้วยความระมัดระวัง ป่าในยามค่ำคืนช่างน่ากลัวเหลือเกินเสียงจักจั่นเรไรและสัตว์ป่านานาชนิดดังระงมไปทั่วผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงลานโล่งแห่งหนึ่ง ที่กลางลานมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งสูงตระหง่านใบของมันมีรูปร่างเหมือนกับแผลเป็นที่ผมเห็นบนตัวคนไข้ทั้งสองคนไม่มีผิด ผมเดินเข้าไปใกล้อย่างช้าๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากรอบๆตัว อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ ผมหยุดชะงักมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นใครมีเพียงความมืดและเงาไหวของใบไม้เท่านั้น ใครอยู่ที่นี่ ผมถามเสียงสั่น ผมเป็นหมอผมแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีแสงสีเขียวอ่อนๆปรากฏขึ้น รอบๆต้นไม้ ผมเห็นเงาร่างของคนหลายคนค่อยๆปรากฏขึ้น พวกเขาดูเหมือนชาวบ้านธรรมดาแต่ร่างกายของพวกเขาโปร่งแสง พวกคุณเป็นใคร ผมถามอีกครั้งพยายามควบคุมความกลัวเอาไว้ ชายคนหนึ่งในกลุ่มก้าวออกมา พวกเราคือผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้หมอหนุ่ม เจ้ามาที่นี่ทำไม ผมกลืนน้ำลายอีกใหญ่ก่อนตอบ ผมอยากรู้เรื่องของแผลเป็นรูปใบไม้ และเรื่องคนไข้ที่หายตัวไปจากโรงพยาบาล เงาร่างเหล่านั้นมองหน้ากันไปมาก่อนที่ชายคนเดิมจะพูดต่อ เจ้าไม่ควรยุ่งกับเรื่องนี้ มันเป็นความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานแล้ว แต่ผมเป็นหมอ ผมต้องช่วยคนไข้ ผมยืนกราน ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงฟังให้ดี เงาร่างนั้นกล่าว ต้นไม้นี้คือประตูเชื่อมระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย ผู้ที่ถูกต้นไม้นี้เลือกจะได้รับพลังพิเศษในการรักษาโรค แต่แลกกับชีวิตของตนเอง ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว หมายความว่ายังไงครับ คนที่มีแผลเป็นรูปใบไม้คือผู้ที่ถูกต้นไม้นี้เลือก พวกเขาจะมีพลังรักษาผู้อื่น ได้แต่ทุกครั้งที่ใช้พลังนั้น พวกเขาจะสูญเสียพลังชีวิตของตัวเองไปจนกว่าจะหมดอายุขัย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าแห่งนี้ ผมนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ก่อนจะถามต่อ แล้วคนไข้ที่หายตัวไปล่ะครับ เขาคือผู้ถูกเลือกคนล่าสุด เงาร่างนั้นตอบ เขาถูกพาตัวมาที่นี่เพื่อรับการฝึกฝนก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งนี้ไปตลอดชีวิต ผมรู้สึกสับสนและหวาดกลัว แล้วทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยล่ะครับ มันไม่ยุติธรรมเลย เงาร่างนั้นส่ายหน้า นี่คือสมดุลของธรรมชาติ หมอหนุ่มเจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินเจ้าแค่ต้องยอมรับมันเท่านั้น ขณะที่ผมกำลังจะถามต่อจู่ๆก็มีเสียง ดังมาจากทางเข้าป่าเหมือนเสียงคนกำลังเดินเข้ามา รีบไปซะ เงาร่างนั้นกระซิบเร่ง อย่าให้ใครรู้ว่าเจ้ามาที่นี่และจำไว้อย่าพูดเรื่องนี้กับใคร ผมพยักหน้ารับและรีบวิ่งออกจากป่าอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงรถผมรีบสตาร์ทเครื่อง และขับออกไปทันทีหัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว ระหว่างทางกลับโรงพยาบาลผมครุ่นคิดถึงสิ่งที่ได้รู้มามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและน่ากลัวมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผมเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้น เมื่อมาถึงโรงพยาบาลผมเดินผ่านตึกผู้ป่วยในและมองไปที่เตียงที่ปิดม่านมิดชิด ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงถูกปิดไว้แบบนั้น และทำไมไม่มีใครพูดถึงมัน ผมตัดสินใจว่าจะเก็บความลับนี้ไว้แต่ในขณะเดียวกัน ก็จะพยายามช่วยเหลือผู้ที่ถูกเลือกเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ให้ใครสงสัย ขณะที่ผมกำลังจะเดินเข้าห้องพักจู่ๆก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกด้านซ้าย ผมรีบถอดเสื้อออกดูและสิ่งที่เห็นทำให้ผมต้องอ้าปากค้าง บนหน้าอกของผมมีรอยแดงจางๆเป็นรูปใบไม้กำลังก่อตัวขึ้น ผมยืนนิ่งอยู่หน้ากระจกมองดูรอยแดงรูปใบไม้บนหน้าอกที่ชัดเจนขึ้นทุกวันผ่านไปแล้วสองสัปดาห์นับตั้งแต่คืนที่ผมไปพบกับความลับในป่าและตอนนี้ผมกำลังกลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือก ในช่วงแรกผมพยายามปฏิเสธความจริงนี้คิดว่ามันอาจเป็นเพียงอาการแพ้หรือผื่นธรรมดาแต่เมื่อรอยนั้น เริ่มชัดขึ้นและเริ่มรู้สึกถึงพลังแปลกๆที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายผมก็ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังตรวจคนไข้เด็กที่มีอาการไข้สูงจู่ๆมือของผมก็เริ่มเรืองแสงสีเขียวอ่อนๆ โดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจทันทีที่ผมสัมผัสตัวเด็กอาการไข้ของเขาก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ คุณหมอแม่ของเด็กร้องอย่างตื่นเต้นลูกฉันหายแล้วขอบคุณมากค่ะ ผมยิ้มแห้งๆพยายามปิดบังความตกใจของตัวเองไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว หลังจากวันนั้นผมเริ่มรู้สึกถึงพลังพิเศษที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมสามารถรักษาโรคและอาการบาดเจ็บได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่ทุกครั้งที่ใช้พลังนี้ผมก็รู้สึกเหมือนพลังชีวิตของตัวเองถูกดูดไปด้วย คืนหนึ่งขณะที่ผมนั่งครุ่นคิดอยู่ในห้องพักจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตู ใครครับผมถามอย่างระแวง ผมเองครับคุณหมอเสียงทุ้มของชายชราคนหนึ่งดังขึ้นขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ผมลังเลเล็กน้อยก่อนจะเปิดประตูชายชราที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือคนเดียวกับที่ผมเคยพบที่ห้องตรวจเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน คุณลุงครับผมทักทายอย่างประหลาดใจ ชายชรายิ้มบางๆผมรู้ว่าคุณหมอถูกเลือกแล้วผมมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ ผมเชิญเขาเข้ามาในห้องและเราเริ่มพูดคุยกันชายชราแนะนำตัวว่าชื่อลุงสมชายเขาเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกรุ่นก่อนและได้ใช้ชีวิตกับพลังพิเศษนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะหมอหนุ่มลุงสมชายพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆการมีพลังรักษาคนอื่นแลกกับชีวิตตัวเอง มันเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสมาก ผมพยักหน้าอย่างเข้าใจผมเริ่มรู้สึกแล้วครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไง ลุงสมชายวางมือบนไหล่ผมผมจะสอนคุณเองวิธีควบคุมพลังวิธีใช้มันอย่างชาญฉลาดและที่สำคัญที่สุด วิธีที่จะมีชีวิตอยู่กับมัน ในช่วงหลายสัปดาห์ต่อมาลุงสมชายสอนผมทุกอย่างที่เขารู้ผมเรียนรู้วิธีควบคุมพลังวิธีใช้มันโดยไม่สูญเสียพลังชีวิตมากเกินไปและวิธีปิดบังความลับนี้จากคนอื่น แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการเรียนรู้ที่จะปฏิเสธการใช้พลังบางครั้งเมื่อเห็นคนไข้ทุกข์ทรมานผมอยากจะใช้พลังช่วยพวกเขาทันทีแต่ลุงสมชายเตือนผมว่าถ้าทำแบบนั้นผมจะตายเร็วเกินไปและจะไม่สามารถช่วยใครได้อีกในระยะยาว คุณต้องเลือกนะหมอหนุ่มลุงสมชายบอกเลือกว่าจะใช้พลังนี้เมื่อไหร่และกับใครบางครั้งการปล่อยให้ธรรมชาติดำเนินไปตามครรลองของมัน ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังอยู่เวรที่ห้องฉุกเฉินมีเด็กหญิงคนหนึ่ง ถูกนำตัวมาด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส จากอุบัติเหตุทางรถยนต์สภาพของเธอย่ำแย่มากและโอกาสรอดชีวิตแทบไม่มีเลย ผมยืนนิ่งอยู่ข้างเตียงมองดูทีมแพทย์และพยาบาลพยายาม ช่วยชีวิตเธออย่างสุดความสามารถในใจของผมต่อสู้กันอย่างหนักระหว่างความต้องการที่จะใช้พลังช่วยเธอกับคำเตือนของลุงสมชายที่ยังก้องอยู่ในหู ในที่สุดผมก็ตัดสินใจผมเดินเข้าไปใกล้ๆเตียงแกล้งทำเป็นตรวจชีพจรของเด็กหญิงแล้วปล่อยพลังออกไปอย่างระมัดระวังทันใดนั้นอาการของเธอก็ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ทีมแพทย์และพยาบาลต่างประหลาดใจกับการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วของเธอ แต่ทันทีที่ผมถอนมือออกผมก็รู้สึกเหมือนพลังชีวิตถูกดูดออกไปจากร่างกายอย่างรุนแรงผมเซไปชนกับผนังห้องพยายามยันตัวไว้ไม่ให้ล้ม คุณหมอเป็นอะไรหรือเปล่าคะพยาบาลคนหนึ่งถามอย่างเป็นห่วง ผมส่ายหน้าพยายามยิ้มไม่เป็นไรครับแค่เวียนหัวนิดหน่อยผมขอตัวไปพักสักครู่นะครับ ผมเดินออกจากห้องฉุกเฉินด้วยขาที่สั่นเทารู้สึกอ่อนเพลียอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ในใจลึกๆก็รู้สึกอิ่มเอมที่ได้ช่วยชีวิตเด็กคนนั้น เมื่อกลับถึงห้องพักผมพบว่าลุงสมชายนั่งรออยู่แล้วเขามองผมด้วยสายตาเศร้าๆ คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีลุงสมชายพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนการใช้พลังนี้จะมีผลตามมาทุกครั้งและถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองให้ดีคุณอาจจะไม่ได้มีโอกาสช่วยคนอื่นอีก ผมพยักหน้าอย่างเข้าใจผมจะระวังครับผมแค่รู้สึกว่าบางครั้งมันยากที่จะทนดูคนอื่นทุกข์ทรมานโดยไม่ทำอะไรเลย ลุงสมชายยิ้มบางๆการเป็นผู้ถูกเลือกหมายความว่าคุณมีภาระที่หนักอึ้ง แต่ก็มีทางเลือกให้คุณอยู่เสมอคุณต้องเรียนรู้ที่จะใช้พลังนี้อย่างชาญฉลาด คืนนี้ผมนอนหลับไม่ค่อยดีความอ่อนเพลียจากการใช้พลังและความเครียดจากความรับผิดชอบที่หนักหน่วง ทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะสามารถแบกรับภาระนี้ได้ตลอดไปหรือไม่ ในความฝันของผมคืนนี้มีภาพของการเดินทางในป่าและเสียงกระซิบที่บอกให้ผมระมัดระวังถึงอนาคตข้างหน้าผมรู้สึกถึงความมืดมิด และความกดดันที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช้าวันถัดมาผมตื่นขึ้นด้วยยอความรู้สึกหนักหน่วง และตัดสินใจว่าจะต้องหาวิธีที่จะจัดการกับภาระนี้อย่างมีสติและไม่ปล่อยให้มันทำลายชีวิตของผมเองและคนรอบข้างผมยังคงมีความหวังว่าจะสามารถพบทางออกที่ดีที่สุดสำหรับการใช้พลังนี้อย่างมีความรับผิดชอบและเป็นประโยชน์มากที่สุด ในขณะเดียวกันผมรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความท้าทายและอันตรายแต่ผมก็ตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น การเดินทางของผมยังไม่จบลงและผมต้องเรียนรู้และเติบโตในฐานะผู้ถูกเลือกต่อไปในขณะนี้ผมสามารถทำได้เพียงแค่พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุด ในแต่ละวันและหวังว่าจะสามารถหาเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับชีวิตของผมและคนอื่นๆที่ผมมีโอกาสช่วยเหลือ หลังจากที่ผมตัดสินใจว่าจะรับมือกับภาระนี้อย่างมีสติผมเริ่มมองหาแนวทางในการจัดการกับพลังพิเศษของผมมากขึ้นผมพยายามปฏิบัติตามคำแนะนำของลุงสมชายในการใช้พลังอย่างรอบคอบและยังคงใช้เวลาเรียนรู้และฝึกฝนเพื่อควบคุมมันอย่างดี วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานมีนักข่าว จากสำนักข่าวท้องถิ่นมาที่โรงพยาบาลเพื่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับกิจกรรมการกุศลที่เรากำลังจัดขึ้นผมพยายามที่จะทำตัวให้เป็นปกติและไม่ให้ความรู้สึกที่มีอยู่ในใจแสดงออกมา หลังจากการสัมภาษณ์เสร็จสิ้นนักข่าวทิ้งคำถามที่ทำให้ผมรู้สึกสะเทือนใจ คุณหมอครับการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่มีคนกล่าวถึงข่าวลือเกี่ยวกับคุณคุณหมอรู้หรือเปล่าครับว่า มีคนพูดถึงพลังพิเศษของคุณในฐานะที่เป็นผู้ถูกเลือก คำถามนั้นทำให้ผมรู้สึกกังวลอย่างมาก ผมพยายามยิ้มและตอบกลับอย่างสงบ ข่าวลือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำงานให้ดีที่สุด ในฐานะแพทย์และช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มที่ นักข่าวพยักหน้าและเดินออกไปแต่คำถามนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในใจของผมผม เริ่มกลัวว่าความลับของผมอาจจะถูกเปิดเผย และการที่คนอื่นรู้เรื่องนี้อาจจะทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ค่ำคืนหลังจากนั้นผมได้รับโทรศัพท์จากลุงสมชายเขาบอกให้ผมมาที่บ้านของเขาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความกังวลของผม มีอะไรครับลุงสมชาย ผมถามเมื่อไปถึงบ้านของเขา ลุงสมชายเชิญผมไปนั่งและเริ่มพูด ผมได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคุณหมอมาเหมือนกัน ผมกลัวว่ามันอาจทำให้คุณหมอตกอยู่ในอันตราย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ผมถามอย่างสงสัย ผู้ถูกเลือกบางคนไม่สามารถรับมือกับความจริงนี้ได้และพลังพิเศษ อาจทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มคนที่ต้องการใช้มันในทางที่ผิด ลุงสมชายอธิบาย คุณต้องระวังตัวให้ดีและพยายามรักษาความลับนี้ให้ปลอดภัย ผมรู้สึกถึงน้ำหนักของความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นและยอมรับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้ภายในตัวเองเท่านั้น แต่ยังมีอันตรายจากภายนอกที่อาจคุกคามชีวิตของผมและคนที่ผมรัก ผมจะระวังครับ ผมตอบอย่างมั่นใจ แต่ถ้าผมต้องเผชิญกับความท้าทายจากภายนอก ผมต้องรู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อปกป้องตัวเองและความลับนี้ ลุงสมชายพยักหน้า เราจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้การทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังและความเป็นจริงที่มันนำมานั้นเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อผมกลับถึงบ้านผมรู้สึกว่าความรู้สึกของความท้าทาย และอันตรายที่เพิ่มขึ้นจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใหม่ ที่ผมต้องเผชิญผมต้องเตรียมพร้อมและแข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับทุกสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ตอนนี้ผมยอมรับว่าชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและความจริงที่ต้องเผชิญอยู่ตรงหน้า ผมต้องทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด และหวังว่าจะสามารถพบทางออกที่เหมาะสมสำหรับการใช้พลังนี้อย่างมีความรับผิดชอบ และเป็นประโยชน์มากที่สุด